สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อยดั้มซิ่งมากแล้วครับ โอ้ย ทางเขาบ่อสุดยอดแห้งครับพี่น้อง ฝนตกครับ น้ำท่วมทาง น้ำท่วมทางแต่ว่า อยู่ในบ่อแห้งครับแต่ว่าทางเขาบ่อเปียกครับ โอ้ยผมว่ามันช็อกโกแลตครับเดี๋ยวนี้ เหนียวตุยตุยเลย นี่หลุมครับหลุมหลุม โอ้ย ปวด เดี๋ยวนี้เบรกผมซึมเหรอล้อหนึ่งล้อหลังข้างขวา ย้อนขี้ต้มม้วนนี่แหละครับเขา บ่เฮ็ดกับว่าไรครับบ่มีเงินใส่พี่น้องเอ้ยมันถูกหลาย นี่แหละครับทางเขาบ่ เดี๋ยวนี้กำลังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้ว ข่าวแห้งว่า พายุสิเข้าวันที่ยี่สิบนี่ครับ มื้อนี้มาเอาดินไปเขาข้านครับยี่สิบเที่ยว แลกกันอยู่สามขั้น ขั้นที่สี่จอดรถดำไว้มาขับรถไถครับจ่าจอย มีหมอพีดมีเสียเนินมีจ่าจอยมีผมครับ สี่คน ทรมานแห้งครับสร้างกันจากแล้ว ผมก็จะได้เงินเพิ่นคือกัน โอ้ ลำบากครับลำบาก ลำบากแห้ง เห็นทางขอว่าอะไรที่โตนรถเลยครับ เรื่องเพื่อนไม่ต้องไปถามครับ ปัญหามันเดียวนี้ ซีนล้อกับหัวเบรกกับหัวครับซ้ายเข้าไปถู หมุนบัดเหรอครับ จังยังเป็นยัง บ่คุ้มค่ากับการลงทุนหรอกครับแนวนี้ เออ หลุมจะเพียงเอวครับ นี่ช่วงนี้มันสูงครับ น้ำบ่ขังแต่ว่าช่วงข้างหลังอ่ะมงตรง ปลายางน่ะโอ้ย มือแรกๆที่เขามานะครับท่วม มิดซีรีเลยล่ะครับ อยู่แผงอินเตอร์อยู่แผงหมอน้ำ คันบัวล่างออกมือแรงนี่แล่นแล้วคันบัวล่างออกนี่ครับบ่ต้องสืบครับ แข็งโป๊กแข็งค่าเลยครับ แล่นแล้วต้องฟ้าวไปล่างออก มองลบมองหลีกันกับบ่มีครับที่นี่ เขามาขั้นเจอก็ต้องถอย เออขั้นท่านมองลบก็ลบครับ โอ้ยขากแห้ง หาเงินปีนี่แม่คือลำบากสิบุ น้ำมันก็แพงค่าแรงซ้ำเก่าครับ ตายตาย แต่ว่าเขามาแล้วก็ดีหรอกครับบ่ บ่เละ แต่ว่าทางเขามาจากแรกกันช่วงร้อยเมตรแรกกัน ร้อยเมตรสองร้อยเมตรนี่แหละครับเบิ่งบ่จืดครับ บ่ได้อัพคลิปโดนหรอครับบ่ได้อัพคลิปจักเทื่อยอด ยอดว่ายาก ยากหยังวะติ ยากน้ำงวดรถครับหาเงินใส่งวดรถก็สิบ่พอครับแต่ละเดือน จักหยังตัวหยังเนี่ยผมนี่ปวดประสาทเขาเลย ดินกระตักแพงครับ ดินตักร้อยยี่สิบครับเพิ่นได้ซื้อดินเพิ่นว่า อันนี้ก็รถใหม่ครับนี่ ออกมาแต่อูหลุงวลิน ออกได้สองสามวันแล้วล่ะ เอาลุยขี้ตมแล้วเปื่อนเบิดแล้ว คนออกลอก สภาพแต่ละขั้นนี่บ่ต้องสืบครับ อ่ะเดี๋ยวพาเบิ่งสภาพรถครับ บ่จากภาคครับ เคลือบไปด้วยขี้ตม โมโนกโลก นี่ครับน้ำ ความถ้อยเสียครับนี่ ขี้ตมเมื่อกี้นี่ เพราะมันว่าโพดเด้ โอ้ยปุ่นเบิด ปุ่น เออรถไม่กับเบิ่งบ่จืดด้วยกัน เก้าแสนครับเก้าแสนคันนี่ เครื่อง เจ็ด อี ครับ พูน จักคักว่าครับ กันชนนี่ถูไปเลยล่ะครับนี่ เฮ้ย ดีเด้งผมถอดมาครับ ถอดออกครับ พอถอดมุนครับ เอ้แต่ยางเก่าไอ้ไส้แล้วครับนี่ สบายดากเลย ยังจักเที่ยวยังจักเที่ยวครับ
จะขวางจะขวางบ่อมันจะขวางบ่อมันในเจ้าแล้วครับ
แม่นบ่
ครับผมนี่ล่ะ
โอ้ย ทรมานรถน้อยท้องเนาะ โอ้ข้างกลวยๆเลยครับ ยางไง หลักสภาพก็ไปเอานี่ กับไปโคครับทาง เนิร์ดเป็นเนิร์ดครับ มือนี้ตักขั้นเดียวครับมือนี้ตักขั้นเดียว งานบัวหลายครับ อีกขั้นหนึ่งจอด มือนี้อีเหลืองจอดครับ ตักแต่ขั้นเขียว เพราะว่านี่ขั้นเหลืองขั้นเหลืองตัก ขั้นเขียวจอด มือนี้เป็นขั้นขั้นเหลืองจอดขั้นเขียวตัก โอ้สภาพแต่ละขั้นเบิ่งว่าไดได้ครับ ดินก็ซื้อแพงครับ ขุดได้นิดเดียวเอง มาเบิ่งร้อยห้าสิบออกบ่เบิ่งมาแนวใดนี่ ข้างกล้วยๆแล้ว ตัวไหนท่อง จัดเพิ่งถ่ายลงตัวครับ ผมที่ สักออกว่ามันหมายถึงน้ำห้อน เฟื่องเร็วครับเฮ็ดควายว่าไดครับ อันตีงคือยาวอย่างเดียว เกียร์ก็เร็วเพราะเกียร์ มาจวด สบายสบาย ข้านกล้วยกล้วย สบายบื้อ
ว่าแล้วครับ
เมื่อแล้วบ่
เมื่อรอ
โอ้
โดนรถจะดังกด
โอ้ไอ้ท่วงมาสิเมื่อดอกครับภาษาที่ตัวรถรถจะดังปวดมันตกหลุมข้างกกดูครับ บอกเฒ่าแก่ลิ้นเอาไปโคโอ้ยเอารถไถไปเกตลงกับบ่ตีงอยู่ แนวนี้แล้วรถดังคนที่นี้เบิดนี่ เอาเดี๋ยวเข้าไปพอกันหนางานครับหนางานเขาข้านอยู่ยูเทิร์นสร้างสามครับบันนนนน เดี๋ยวพอๆกันหนางานพอละครับ โอ้ยว่าจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งหน้างานครับ มาหอดหน้างานดอก สองร้อยสิบห้าเฮาเมฟแล้ว ทุกควายกับปู ควายกับปูยังคือเลิกตายเถอะ
นอกจากเขาออกแล้วนอกไปหามย่ำเลยมัน มันท่านก็เฮ็ดว่าได้ย่ำอะไรเดียวว่า มึงไม่ย่ำยังไปเรื่อยเลย
เออ บ่เลิกบ่เลิกบ่เลิกปานใด สองร้อยสิบห้ายังบ่หลอดเนาะ ตายหรอกข่อยคือจะมาได้
รถอัน รถไอ้เทียบมันยกล้อไปเลยอยู่นี่
คือ
เขาเขาจะอยู่สารติดกู้กู้ล้อหน้าข้างซ้ายเออแล้วก็ฟูไปเลย
ท่าสวยท่าสวย สองร้อยสิบห้าเรา มิดซีลี เดี๋ยวรอไมโครมาเก็บกู้ครับ
หัวมันไหล
อ้าวหน่วยเก็บกู้มาแล้วครับ ของหอจอดอยู่ในพูดเรามาบ่ได้ครับ แหม่หมูเพิ่นน้ำดากมาเลยตัวนี้ รถใหม่เพิ่นน้ำดากมาเลย เอาเดี๋ยวขึ้นส่งไหนนี่ จะขึ้นบ่คือลงเลือกคักแท้ เอ้ย รถเป็นโคกับเผาเลือเกิน เอ้ยหลุมหมดเลือกเป็นตัวนี้ ตายเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยววางแผนก่อน เอาแต่หนีออกนี่ เอาแต่หนีออก ปล่อยมันสั้นนะ มองหลุมกับปล่อยหลุมอยู่หันลาอย่าไปถมมันอย่าไปเอาออกได้
เอากี่ต้องออกไป
เอาที่ถมออกเอาออกนี่ล่ะ
บอกว่าเรากี่ต้องออกกี่เครื่องสารลงมาหน้ากู
อ๋อมันจะขาดที่เก่าตัว เอาเอาเอา เฮ็ดเบิ้ง
ใส่โคตร
พอแล้วของว่านี่ละ
เวียนเมืองเมืองว่ากินเลย การของว่าอย่าง
บอบอบอตัวเอาว่านี่ละไล่ลงกันแล้วดอก อ้าวไอเดียวไปอาดหลานเลย เอา ให้เพิ่นแต่งทางครับอู้หลุมหมึกเลือกหนึ่งเลี้ยวละ โอ้เสาไฟเด้อน่ะ โอ้ก็ตกลมนี่เนี่ยนี่
มือไม่โป้ลงเป็นมือหรอก
เออ โอ้เสาไฟฮะ ว้ายว่าจะพาเพียงพาหน่อยเบิ่งมองเท่ข้าน บ่ได้เบิ่งง่ายแล้วครับเบิ่งไม่โคตรแต่งทางอยู่นี่ละ มันแกนอยู่ตัวนะหันกวนกวนลงรถน่ะ แสดงว่าวันนี้เกมเกมสองไล่แล้ว
ไปได้แล้วไปได้
ไปแล้วแม่นบ่
ไปแล้ว หน้าจอของหัน
โอ้
ไปยุค่าเขาแล้วทางเรา ทางก็ให้ใจมัน
ใครอยู่ยัง คืดพออยู่เนาะว่ามัน
โทรหาไปนี่พี่ มันจะว่าพอ้ให้ใจตันแล้วจัก
โอ
เยอรมันวัดนั่นช่วงเลย
เออ ถามบอกว่าอยู่นะบ่ฮู้มองออกกันวะ เอา
ที่บอกมาต้อง
เดี๋ยวเหยียบนะเหยียบหลังกับแนนดอก
ยางเจ็ดมันจะไปได้
ได้
จม
มันมีหลุมเดียวนี่ล่ะ ก็อีกหลุมนึงอยู่ข้างเสาไฟพุ่น ไปเอารถเราดีกว่า ไปประเทศทางแล้วล่ะครับเดี๋ยวเข้าไปเอารถเข้าออกมานะกดเปิด เดี๋ยวพอกัน หนางานเทข้านเลยครับ พอแจ็คเทียครับยอดรถเดียวนี่ละ อ่ะ สวัสดีครับพี่น้องครับพอหนางานแล้วครับ งานเขาข้างครับ อ้อยเหรอ อ่ะสิเตรียมมาแล้วครับย่างอีกกุละเที่ยวสองเที่ยว โอ้แดดฮ้อนครับแดดฮ้อน เอานี่แหละครับอัปเดตหน้างานครับ ยูเทิร์นสร้างสาม เอาพบพรคลิปหน้าครับ จะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพจต้อยดั้มซิ่งน้ำเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ